เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน ถ้าคุณฝันว่ามีคนนำเงินมาให้ ทำนายว่าช่วงนี้คุณจะมีความสุขกับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นงาน เป็นเงิน หรือความรัก ใครที่ท้อแท้เบื่อหน่ายกับชีวิตตอนนี้ อีกไม่นานคุณจะมีโชคลาภเข้ามา ชีวิตคุณจะดีสุดๆ จนคนรอบข้างต้องแอบอิจฉากันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าชีวิตคุณจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา แต่แนะนำว่าช่วงนี้ยังไม่ควรเสี่ยงโชค หรือเสี่ยงดวงเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะการพนันควรออกให้ห่าง อย่าเอาตัวเองเข้าไปพัวพันเด็ดขาด เพราะมีแต่เสียกับเสียอย่างแน่นอน ความรักคนมีคู่ ความรักจะเต็มไปด้วยความหอมหวานจากการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน คุณจะได้รับความรักจากเขาอย่างเต็มที่ มันเลยทำให้คุณมีความสุขมากๆ อะไรที่เคยสร้างปัญหาให้กับชีวิตคู่ของคุณก็จะหายไป ดวงคู่คุณไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สาม แต่ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับคนรักของคุณ ควรมีสติกันอยู่ตลอดเวลา คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ใช่ คนที่โดนใจคุณอย่างแรง พูดง่ายๆว่าตรงสเปคคุณทุกอย่าง ถ้าชอบก็ลุยเลยไม่ต้องรอ มีเปอร์เซ็นต์สมหวังสูงมากๆ ดวงการเงินการงาน คนที่ทำราชการมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ต้องระวังการขัดแย้งเอาไว้ด้วย มีคนไม่หวังดีต่อคุณ ควรระวังตัวเองให้ดีตลอดเวลา งานต่างๆของคุณควรทำให้ถูกต้องถูกขั้นตอนเอาไว้เสมอ เพื่อไม่ให้มีช่องโหว่กลับมาทำร้ายคุณได้ ปัญหาการเงินที่มีอยู่ก่อนหน้านี้จะคลี่คลาย หนี้สินต่างๆที่คุณมี คุณจะสามารถจัดสรรมันได้อย่างดี โดยไม่ทำให้คุณต้องเสียเครดิต เลขมงคลให้โชค หกหก หกเก้า สามหกเก้า เจ็ดหกหก และ หกหกสี่ ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ